พระเอกทำอะไรมาเนี่ย
เดี๋ยวไปวิ่งมา
ถ่ายตัวไหน อ้าววิดีโอ
ถ่ายวิดีโออยู่ฮีโร่ฮีโร่ลูกกดถ่ายตรงนี้ลูกกดถ่ายตรงนี้เออ
ให้จะรู้
ดีมาก
แต่แต่กดอันนี้มันก็ถ่ายแล้วนี่อ๋อถ่ายนอกจากวิดีโอถ้าเราปิดไม่รู้ถ้าเราไม่รู้วิธีปิดเราก็ถ่ายไป
อ่ะไปไปมา หนึ่งสองสามนี่วันนี้หลานชายจะวิ่งด้วยตอนเช้าสวัสดีก่อนเร็วสวัสดี
สวัสดีคร
พนมัมือสิ
บ สวัสดีครับ
อ่ะพร้อมวิ่งยัง หนึ่งสองสามไป โอ้โหวิ่งเร็วจริงด้วย
วิ่งตามไม่ทันแล้ว มันวิ่งเร็วอย่างนี้ วิ่งเร็วมากเลยค่ะ กล้องตามไม่ทัน
อยากได้ดี ไอ โอ แอล พี ไปเดี๋ยวผม ว่าไปช่วยไปช่วยถือ ไม่ไปช่วยถือไม่ไม่ใช่ปะ
ฮีโร่ไปชุดสีกระเป๋าไหมครับ
ไม่เป็นไร
ฮีโร่บันไซจะไปผิดทางไหม
พี่น้องมาใส่หูใจไม่ต้องปิด ไม่ว่าใจอาจจะไม่ปิดทางนะ ไม่ต้องไม่ดูอ่ะ จะขอให้มันไม่ต้องปิดทาง เฮ้ย ผิดทางแล้ว เดินต้องค่อยตาเต้
ขอบคุณค่ะลูก โอ้หนักไหม หนักไหมลูก อืมขอบคุณ โอ้ขอบคุณนะลูก ไม่เป็นไร ไหวไหม
ที่เดียว
ช่วยครับ ใส่แว่นสิใส่แว่น เอาเสียเสียเสีย ฮีโร่เราด้วย โชว์โชว์ เมื่อเช้าวิ่งเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
เมื่อเช้าวิ่งเหนื่อยไหมทราย
เหนื่อย
อ้าว
ว่ามันแข็งมันเหมือนธนูจริงมากกว่า
บันไดเปิดแล้วนะครับ
ไม่โดนหรอ แจกตังค์
อ่ะไปถ่ายรูป
ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับ